สีจะแห้งตะไบเยอะเล็บก็พัง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Kratayoh นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำเล็บด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวกระต่ายจะให้แม่เป็นคนทำให้นะคะ หรือว่าใครจะทำด้วยตัวเองเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้กระต่ายมีผู้ช่วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เย้ มา อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะคะ มีเครื่องอบ ยู วี นะคะ แล้วก็
ตัดหน้า
primer base แล้วก็ top coat นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่กระต่ายเลือกนะคะ เป็นสีชมพู แล้วก็มีกรรไกรตัดเล็บ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นที่ดันหนังนะคะ แล้วก็
ใครตัดหนัง
แล้วก็อันนี้กรรไกรตัดหนังนะคะ อันนี้ก็ไปปัด แล้วก็ตะไบ แล้วก็อันนี้ไว้บำรุงขอบขอบเล็บนะคะ แล้วก็
ตะไบละเอียด
ตะไบเหมือนกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย
มาเริ่มการตัดเล็บก่อน ตัดเล็บก่อนนะคะ ตัดปลาย ก็ไม่ต้องสั้นมาก แล้วเราก็จะ ดันหนังนะคะ ทำไมไม่เปิดไฟอะลูก
ต่อไปก็ตัดหนังนะคะ อันดับแรกก็ต้องตัดเล็บก่อนนะคะ แล้ว แล้วแต่ว่าจะเอาสั้นยาวแค่ไหนนะคะ แล้วก็มนหรือเหลี่ยมนะคะ ใช่ปะมนหรือเหลี่ยม
อืม
ตัดตามรูปเล็บที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ ดันหนังนะคะ ตัด ตัดหนัง
ตัดแต่งหนังให้ดูเรียบร้อย
ขั้นตอนนี้ถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องทำก็ได้เนาะ
อืม
แต่ถ้าทำมันก็จะดี
จะดูสวย
มันก็จะสวยแล้วก็สีมันก็จะติดทน
เสร็จแล้วนะคะก็ตะไบ ตะไบเล็บ นี่คือทรงเหลี่ยม
เดี๋ยวจะบอกทิปให้นะคะทุกคนเนี่ย ถ้าใครมียาทาเล็บเจลนะคะ แล้วก็มีเครื่องอบ ยู วี อ่ะ ห้ามเอามาใกล้กันอย่างนี้นะ ห้ามเอามาวางอย่างเงี้ย คือต้องวางข้างหลังเครื่องอบ หรือว่าข้างๆ ห้ามให้แสง ยู วี อ่ะมาโดนตัวยาทาเล็บนะ ไม่งั้นสีจะแห้ง แล้วก็พังใช้ไม่ได้ ต่อไปก็ตะไบหน้าเล็บนะคะ ไม่ให้เล็บมันนะ ถ้าเล็บมันสีมันก็จะไม่ติดทน แต่ว่าถ้าตะไบเยอะเกินอ่ะ เล็บก็พัง <laughs> ทนนะ แต่เล็บพัง
เล็บก็จะบาง
ช่วงโควิดใครไปทำเล็บไม่ได้นะคะ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะ แล้วก็มานั่งทำได้ ทำเองได้ ไม่ไม่ได้ยากเลยนะ อันนี้ก็คือเตรียมเล็บเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ลงไพรเมอร์นะคะ หรือว่าไล่ความชื้น
Primer
ตอนลงไพรเมอร์ไม่ต้องอบนะคะ ต่อไปก็ลง base นะคะ
อย่าลืมทาปลายเล็บด้วยนะคะ
ทุกคนทาตามได้เลยนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มนะ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ
อย่าลืมทาปลายเล็บ ทาปลายก่อนก็ได้ ทาปลายอย่างนี้ก่อน
พอทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็อบเลยนะคะ อันนี้ก็อบประมาณ สามสิบ วินะคะ
วิธีทาเล็บนะคะ คุณแม่จะทาอย่างนี้ คุณแม่จะทาปลายก่อน
อันนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ทาสีรอบที่สองแล้วนะคะ ต่อไปก็ทาท็อปโค้ท
ก็จะเพิ่มความเงา ใครจะให้แม่ไปทำก็เชิญนะคะ ทำตามบ้านราคาตามระยะทางค่ะ
ขายของ <laughs> ชาดา อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เย้ ทำเองก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคน กระต่ายก็ทำเองได้นะคะ เย้ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ มันไม่ยากเลยนะคะทุกคน ของอย่างนี้มันต้องอาศัยความชำนาญนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้พวกเครื่องอบ ยู วี สีทาเล็บอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทักมาถามกระต่ายได้นะคะ ตอนนี้ก็แดดหายไปแล้วนะคะทุกคน อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ แสงอาจจะไม่ได้สวยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กระต่ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย